สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ทุกๆช่อง ต้องกล่าวคำขอแสดงความยินดี กับทุกคนที่ได้ไปเป็นนางแบบนายแบบ บนเวทีพรมแดงอันยิ่งใหญ่อลังการของจังหวัดมุกดาหาร และขอชื่นชม ผู้ว่าราชการจังหวัดพ่อเมืองแม่เมืองที่จัดงานกาชาดอันยิ่งใหญ่อลังการให้กับพี่น้องประชาชน ทุกอำเภอ ทุกองค์กร ภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ใหญ่บ้าน และพ่อเมืองแม่เมืองพ่อบ้านแม่บ้าน ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการสวมใส่ชุดผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผ้าพื้นบ้าน ผ้าย้อมคราม ขึ้นบนเวทีพรมแดง อันยิ่งใหญ่อลังการและโด่งดังไกลไปทั่วโลกในครั้งนี้ ดีดีใจกับลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ ได้ขึ้นเวที ได้แต่งชุดสวยๆ ได้แต่งชุดผ้าคามที่มีสีสันอันสดใสงดงาม สวยๆขึ้นเวทีในครั้งนี้ ตามปกติแล้วพี่น้องประชาชนเหล่านี้จะอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาในป่าในสวน นานทีปีหนจะได้แต่งชุด สวยๆแบบนี้ และที่ยินดีไปกว่านั้นคือได้ขึ้นเวที งานกาชาดประจำปีอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดมุกดาหารอีกด้วย มีพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนไปรอต้อนรับเต็มขอบเวทีเลย เห็นแล้วเป็นชื่นใจปลื้มใจไปด้วย บางช่องบางสื่อบางคน บางกลุ่ม อาจจะไม่ยินดี ที่เห็นลุงพลป้าแตนได้แต่งชุดสวยงามขึ้นเวทีพรมแดงประจำจังหวัดในครั้งนี้ ก็จะพูดว่าไม่เหมาะสมมั่ง ไม่เหมาะบ้าง ไม่รู้อะไร คือจะโจมตีเขาตลอด ไม่อยากให้เขามีชีวิตที่ดี เพราะอะไร เพราะความอิจฉา อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ การที่พี่น้องประชาชนลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ได้เดินบนเวทีพรมแดงในครั้งนี้ ทำให้เขาได้ จูงมือลูกเล็กเด็กแดงพี่น้องประชาชนพ่อแม่เขา มาดูมาชมเขา ได้แต่งชุดสวยๆเดินบนพรมแดงครั้งนี้ และเหมาะสมแล้วสมควรแล้ว ที่ประชาชนจะได้แต่งชุดสวยๆแบบนี้ขึ้นเวทีอันยิ่งใหญ่สวยหรูอลังการและโด่งดังไปทั่วโลกในครั้งนี้ เพราะผ้าย้อมคาม เป็นผ้าที่ทำด้วยฝีมือของคนไทย คนไทยชาวบ้านนี่แหละเป็นผู้คิดค้นขึ้นมา ทำไมจะต้องให้เฉพาะ นายแบบนางแบบหรือดาราคนสวยคนหล่อเท่านั้นใส่ คนอ้วนเตี้ยสูงต่ำดำขาวชาวบ้านๆอย่างเรานี่แหละสมควรได้ใส่ และเหมาะสมแล้วที่ จังหวัดมุกดาหารได้ เชิญ ประชาชนลุงพลป้าแตนได้ร่วมงานในครั้งนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่ง สื่อบางสื่อเพจบางเพจ หรือคนบางกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นนะที่อิจฉา ตาร้อนก็อาจจะบอกว่าไม่เหมาะสมไม่สมควร ไม่เหมาะตรงไหนไม่สมควรตรงไหนเขาไม่ได้เป็นผู้ร้าย ศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลย การกล่าวหาลอยๆอย่างนี้ มันผิด และเป็นบาปกรรมทางปากของพวกคุณ ยินดีด้วยกับลุงพลป้าแตน ได้แต่งชุดสวยหรูสวยงามขึ้นเวทีผ้าย้อมคามสีสันสดสวยขึ้นเวทีพรมแดง โฮโห คนบ้านไกลคนเมืองไกล คงอิจฉาตาร้อนอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว เหมือนปลาแรดโดนน้ำร้อนดิ้นยังไงอย่างนั้นล่ะ